สัมผัสรักด้วยหัวใจ Inside Love ไม่มีคำว่าสายในการเริ่มต้นใหม่ หัวข้อในวันนี้ดูจะเป็นสิ่งที่ไกลเกินตัวสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ยังอายุไม่ถึง หกสิบ เราอาจจะรู้สึกว่าคำคำนี้มันดูเหมือน เอาไว้ใช้สำหรับคนวัยเกษียณหรือเปล่านะ แต่ว่าความจริงแล้วนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมีการเกิดหลายหน และมีการตายของอัตตาตัวตนหลายครั้ง เราจึงมีการเริ่มต้นที่แตกต่างออกไป ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเสมอค่ะ มันจึงไม่ได้เก็บเอาไว้แค่สำหรับ ในวัยที่เราอายุมากแล้ว หรือในวัยที่เรา กลัว และไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอายุเยอะเกิน ข้อกำหนดมาตรฐานของสังคม กับเรื่องบางเรื่อง แต่จริงๆมันมีไว้สำหรับ ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเลยนะคะ ทุกวันตื่นขึ้นมา ลืมตาเพื่อเริ่มต้น บางสิ่งบางอย่างอีกครั้ง เราจะรู้สึกสดใหม่อยู่เสมอค่ะ เพราะไม่เคยมีวันไหนเลยที่เราไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิต และในทุกครั้งที่เราสูญเสียอะไรไปก็ตาม เมื่อเราฝึกที่จะนึกว่าทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ ความสูญเสียนั้นจะเป็นแค่เรื่องธรรมดาของชีวิต ที่เรารู้ว่าสักวันหนึ่ง ความเป็นสัจธรรมนี้ จะนำพาบางสิ่งจากไป และนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพราะงั้นไม่มีคำว่าสายในการเริ่มใหม่ ไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน และไม่ว่าคุณจะมีเงื่อนไขข้อจำกัด ความกลัว ในการเริ่มต้นสิ่งใดก็ตาม และเราทุกคนนะคะ มีจังหวะเวลาในชีวิต ที่แสนพิเศษ จังหวะของคนคนหนึ่ง อาจจะดูเป็นมาตรฐานสากลมาก เรียนจบ ทำงาน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ประสบความสำเร็จ แต่งงานมีครอบครัว ร่ำรวยเงินทอง และจังหวะของอีกคนหนึ่ง ก็อาจจะไร้มาตรฐานสากล จนเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ว่า ทำไมชีวิต ถึงดูผิดฝาผิดตัว ผิดเวลาขนาดนี้ แต่มนุษย์เรานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาอยู่เสมอค่ะ จิตวิญญาณลงมาเกิดในร่างกายมนุษย์ก็เพื่อการวิวัฒน์และการมีประสบการณ์ บางครั้งเราต้องการประสบการณ์มากหน่อยในบางเรื่อง เมื่อเรียนรู้จนเข้าใจ ความผิดพลาดจนถึงที่สุด ความผิดพลาดนั้นไม่ได้มีผลต่อใจเขาอีกต่อไป ก็ได้เวลาสำหรับการมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ โดยปราศจากขวากหนามแห่งความกลัว เพราะงั้นเมื่อเราไม่ได้มองถึงมาตรฐานของคนทั่วไปที่ตั้งโจทย์ไว้ เราจะรู้ว่าชีวิตหลากหลาย และมีช่วงเวลาที่แสนมหัศจรรย์เฉพาะบุคคล เราไม่อาจตัดสิน ว่ากระต่ายหรือเต่าจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน ด้วยชาติกำเนิดนะคะ ด้วยความไวของฝีเท้า และเราไม่อาจตัดสิน ผู้คนด้วยชาติกำเนิด ด้วยช่วงวัยที่พวกเขาได้รับสิ่งดีๆในชีวิต ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพราะงั้นทุกครั้งที่โจทย์ใดในชีวิตก็ตาม ได้ล่มสลายลงไป และมีโจทย์ใหม่เข้ามาแทนที่ หากจิตใจของเราไม่ได้ย่อท้อและรู้สึกสิ้นหวัง และไม่ได้ยึดถือกับรูปแบบวิธีการเดิมๆเกินไป เราก็จะมีแรงใจค่ะ ที่จะเปิดตาเปิดใจ ลองสังเกต การเดินทางครั้งใหม่ของชีวิต อีกครั้ง และทุกครั้งที่มรสุมใดผ่านเข้ามาในชีวิต ก็คือจังหวะและโอกาส ของการเรียนรู้ และการเริ่มต้นใหม่ เมื่อเราฝึกที่จะมองเห็นว่ามันไม่มีคำว่าสาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ โอกาส ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ หรือสิ่งใดที่เป็นขีดจำกัดในใจของเราเอง เมื่อเราฝึกที่จะเปิดใจ ให้นิยามความหมาย ที่แตกต่างออกไปในการมอง หนทางในชีวิตอยู่เสมอ เราจะได้เจอของขวัญในทุกช่วงเวลา และเราจะรู้ค่ะว่ามันไม่มีคำว่าสายหรอกนะ กับจังหวะเวลาแห่งการก้าวเดินของแต่ละบุคคล สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะไปถึงเร็ว เราจะไปถึงช้า ถ้าหากเรายังคงอยู่ในเส้นทางอย่างตั้งมั่น เราก็จะถึงมันอยู่ดี เพราะจิตมนุษย์นั้นมีอำนาจมากค่ะ ยิ่งเราแสวงหาสิ่งใดด้วยความรัก ความเชื่อ ความชัดเจน จิตก็จะยิ่งทรงพลังในการสร้าง และทุกเส้นทางที่จะไปถึง ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่าย เพราะมันต้องผ่านการขัดเกลา อุปนิสัยตัวตน ให้เหมาะสมกับความสำเร็จ ใครที่มีโจทย์ที่ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน สิ่งที่เข้ามาท้าทายชีวิตของคุณ ก็ยิ่งน่าตื่นตาตื่นใจ และยากในการพิชิตเท่านั้น และแม้เราจะหวังน้อยมากก็ตามนะคะ บางครั้งจิตวิญญาณก็ต้องการให้เรากระตือรือร้นค่ะ ที่จะเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะงั้นโจทย์ในใจบางครั้งง่ายเกินไป ก็ใช่ว่าจะสำเร็จไวนะคะ มนุษย์นั้นเกิดมาเพื่อวิวัฒน์เสมอ ทุกครั้งที่เรามีโจทย์ในใจ และมันเป็นความรู้สึกที่ซื่อตรงกับหัวใจจริงๆ หนทางจะมาอย่างชัดเจนค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราหลงทาง แล้วรู้สึกว่าเรากำลังคล้อยตามอะไรบางอย่างที่น่าจะสอดคล้อง เรียบง่าย โดยคิดว่าถ้าหากทำแบบคนอื่นแล้ว มันก็อาจจะเหมาะสมกับตัวเรา โดยที่ไม่เคยถามหัวใจตัวเองเลย บางทีสิ่งที่อยู่ในใจเรากับสิ่งที่เราคิดว่ามันเหมาะสม มันอาจจะยังขัดแย้งกันอยู่ ทำให้เราเหมือนคนหลงทาง ที่ไปถึงช้ากว่าคนอื่น ทั้งที่เราก็คิดว่าเป้าหมายมันไม่ได้ยากหรือว่าไกลเกินเอื้อมแท้ๆ เพราะงั้นการสอดคล้องกับเสียงภายในอะค่ะ มันจะมีจังหวะที่ลงตัว เมื่อหัวใจของเราสอดคล้องกับความปรารถนา เพราะงั้นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยาก บางครั้งก็ต้องถอยออกมาค่ะ เพื่อถามว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม และบางครั้งที่เรารู้สึกสับสน รู้สึกเหมือนหลงทางไปผิดทาง ก็ต้องถอยออกมาถามตัวเองอีกครั้งค่ะ ว่าเรากำลังทู่ซี้ในสิ่งที่เราคุ้นเคย หรือเรากำลังไปถึงเส้นชัย ที่เราปรารถนาจริงๆ เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่า มันไม่ใช่ มันผิดพลาด การถอยออกมาอยู่กับตัวเองสักพัก มันอาจทำให้คุณได้คำตอบที่ชัดขึ้นนะคะ บางอย่างก็อาจต้องเปลี่ยนแปลง เส้นทางที่จะเป็นเป้าประสงค์ แต่บางอย่างก็อาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่แค่หนทางตรงเนี้ย มันกำลังพาเราพัดผ่านไป ยังเป้าหมายที่หัวใจเราต้องการ เพียงแค่ต้องผ่าน การรู้จักฟังใจตัวเองก่อน เพื่อไม่ให้เวลาที่เราประสบความสำเร็จแล้ว มันเกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราไม่ได้ทำสิ่งที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณภายใน กับหัวใจแห่งปรารถนาที่ซื่อตรงอย่างแท้จริง ข้อสอบและบทเรียนของดวงดาวนั้น เป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ซับซ้อนนะคะ บางครั้งเราคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่หัวใจของเรากลับบอกว่ามันมีบางอย่างเพี้ยนๆอยู่นะ แล้วกว่าที่เราจะถอยตัวเองกลับมา อายุก็เยอะซะแล้วสิ หนี้ก็เยอะซะแล้วสิ ปัญหาที่ผูกพันไว้ก็เยอะซะแล้วสิ แต่ถ้าเรามองทั้งหมดนั้นเป็นโอกาสแห่งความท้าทาย มันก็ไม่แน่นะคะ ว่าทุกปัญหาที่เราผูกพันไว้อยู่ มันอาจจะกลายเป็นการแก้เกมที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ทำให้เราได้ใช้ ปัญหาทั้งหมดที่มีอยู่ในชีวิต เป็นจุดกำเนิด โอกาสในการสร้างหนทางไปสู่ความสำเร็จ แล้วหนทางที่ใช่ มันอาจมาทีหลังค่ะ หลังจากเราก้าวข้ามข้อจำกัดของความเชื่อ เชื่อว่าเรามาผิดทาง เชื่อว่ามันไม่มีหนทางไปต่อ และเชื่อว่าเราไม่อาจเริ่มต้นสู่สิ่งที่เราเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง โลกมักเป็นเส้นผมบังภูเขา ปิดทุกอย่างให้ดูเหมือนยากไว้ก่อน จนกระทั่งหัวใจของเราก้าวข้ามข้อจำกัดได้ หนทางที่ง่าย หนทางที่ชัดเจน จึงโผล่มาในตอนท้ายเสมอ อย่างกับการหักมุมหนังในภาพยนตร์เลยนะคะ ชีวิตก็ไม่ต่างจากบทละครเท่าไหร่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกเริ่มต้นใหม่ และซื่อตรงต่อหัวใจ เราจะถูกทดสอบด้วยความท้าทาย และเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อสิ่งที่ใช่กว่า หนทางก็จะมาค่ะ เพื่อสร้างเรา หล่อหลอมเรา เป็นคนใหม่ ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น และเหมาะสมกับโอกาส ในการได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราอยู่เหนือกาลเวลา เวลาที่โลกบอกไม่ใช่ความจริงเสมอไปหรอกนะคะ เวลาของแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากัน เวลาในความรู้สึกของแต่ละคนก็ช้าเร็วต่างกันไป ดังนั้นถ้าเราไม่ได้มองเรื่องของเวลาสากล ความเชื่อของอายุ ความลงตัวที่โลก สร้างสถิติความน่าจะเป็นเอาไว้ ให้เราทุบทำลายทุกความน่าจะเป็นของโลกใบนี้ลงไปก่อน เพื่อให้หัวใจของเรา ได้ค้นหาความจริง ค้นหาหนทางที่เราต้องการเริ่ม เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่อโอกาสอันน่าอัศจรรย์ ที่จะก้าวข้ามข้อจำกัด ที่โลกบอกเราไว้ ไม่มีสิ่งใดเป็นความจริง จนกว่าจะมีคนเชื่อ และเชื่อต่อๆกันมา จนทุกอย่างดูเสมือนว่ามันถูกต้อง และต้องเป็นเช่นนั้น ความเชื่อจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการไปสู่ความสำเร็จ และเมื่อเราบอกว่าความเชื่อ คือสิ่งสำคัญที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ เราจะไม่สนใจหรอกนะคะว่า ต้องมีมาตรฐานสังคมใดมาเขียนไว้ ต้องมีมาตรฐานของเวลาใดมากำหนด เพราะความเชื่อนั้นสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง และมันอยู่เหนือกาลเวลา จึงไม่มีคำว่าสาย ในการเริ่ม แต่ขอให้ชัดเจน และจังหวะเวลาที่เหมาะสม คือความชัดเจนนั่นแหละค่ะ ชัดเจนในการรู้จักตัวเอง ชัดเจนในการก้าวข้ามข้อจำกัด ชัดเจนในเป้าหมายที่เราปรารถนา และชัดเจนในพลังแห่งความรู้สึก ที่เราสามารถไปถึงเส้นชัย และเมื่อเราไม่ได้สนใจจะแข่งกับใคร วันนั้นจะเป็นวันที่เรา เอาชนะหัวใจตัวเราเอง โดยไม่มีข้อแม้ค่ะ ไม่มีเงื่อนไข ในการมองเห็นความสามารถ และศักยภาพของตัวเรา จนกระทั่งเราเลือกที่จะดูถูกตัวเราเอง และมันน่าเสียดายนะคะ ทั้งที่มนุษย์นั้นไม่ได้ต่างกันเลย เราแค่โปรแกรมตัวเองต่างกันเท่านั้นเอง หากจิตใจของเราเปลี่ยนเวอร์ชั่น ไปลองใช้โปรแกรมของคนที่ประสบความสำเร็จบ้าง ลองถามสิว่า คนเหล่านั้นเขาสร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นชีวิตยังไง สร้างกำลังใจในการมุ่งมั่นที่จะไปถึงยังไง และเขาไม่มีคำพูดลบๆที่ทำลายความหวัง ความรู้สึกของตัวเองอย่างไร คุณลองจินตนาการว่าคุณเป็นคนคนนั้นค่ะ แล้วลองก๊อปปี้ทุกศักยภาพที่คุณคิดว่าคนคนนั้นได้ใช้โปรแกรมนั้น ในการสร้างตัวตนของเขาขึ้นมา คุณจะรู้สึกว่ามันทรงพลัง แตกต่าง และแค่ตรงนั้นล่ะค่ะ ก็เป็นเวทมนต์เล็กๆ ที่ทำให้เราได้เห็นว่า เพียงแค่เราไม่ได้มองตัวเองเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยศักยภาพที่มุ่งมั่น เสมือนว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนา แล้วลบความเชื่อที่ผิดๆ เกี่ยวกับด้านมืด เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เหมาะสม ในตัวเราเอง แล้วจะรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่นั้น อยู่ที่ใจ ใจที่มีความตั้งมั่น ใจที่มีความหนักแน่น ใจที่อยู่เหนือข้อจำกัดเงื่อนไขและกาลเวลา ใจของคุณแข็งแกร่งดุจหินผา ก็ไม่มีใครมาล้มความหวังและหนทางได้หรอกนะคะ เพราะงั้นขอให้เชื่อใจตัวเองค่ะ แม้ว่าโลกทั้งใบจะบอกว่าคุณไม่คู่ควร แต่หากคุณเชื่อ และชัดเจน ว่ามันคือสิ่งที่มาจากหัวใจ และพร้อมรับทุกเงื่อนไขที่เข้ามาเพื่อให้คุณก้าวข้าม คุณจะสนุกกับโจทย์และบทเรียนของชีวิตมากขึ้น คุณจะหยุมหยิมกับความเจ็บปวดและความสิ้นหวังน้อยลง แล้วลุกขึ้นมาได้ไวค่ะ ลุกขึ้นมาได้ไวมากขึ้น ฝึกฝนให้จิตใจแข็งแกร่ง และสุดท้ายเราก็จะไม่ต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จคนอื่นๆ แม้เวลาของเราอาจจะช้าในสายตาของโลกใบนี้ แต่สำเร็จก็คือสำเร็จค่ะ ชีวิตเกิดมาก็เพื่อแค่นั้น เพื่อพิชิตสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ ทั้งในชีวิตที่เราเป็นมนุษย์และในสายพานของจิตวิญญาณ ที่เลือกลงมาเล่นเกมยากๆเพื่อท้าทายอำนาจในตนเอง และฝึกฝนจากเลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลร้อยจนกว่าศักยภาพจะมากพอ จนกว่าจิตใจจะแข็งแกร่งเพียงพอ จนกว่าความเชื่อจะไม่ถูกรบกวน ด้วยเสียงเก่าๆในหัว หรือเสียงของใครที่ไม่ได้เชื่อใจคุณเลย ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะเริ่มต้นในวันใดของชีวิตก็ตาม หรือจะส่งคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับใคร ที่คุณอยากให้เขามีความหวังในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ทุกคนได้ค้นพบโอกาส ที่ลอยอยู่ในอากาศอยู่ทุกเมื่อ ทุกลมหายใจ ตราบใดที่เรายังคงมีชีวิตอยู่ มันไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ และไม่สายที่จะพาตัวเองไปสู่หนทางที่ใจปรารถนา ขอให้ความรักสถิตอยู่ในหัวใจ สัมผัสรักด้วยหัวใจ Inside Love